สวัสดีเพื่อนๆชาว PES ชาว eFootball ทั้งหลายนะครับ อยู่กับผม ParujCHANNEL กันอีกเช่นเคยนะฮะสำหรับในวันนี้นะผมก็จะไปสอนวิธีการอัพเวลตันลีโอเนลเมสซี่นะครับว่าอัพค่าพลังของเมสซี่ยังไงให้ตันอยู่ที่ 100 นะครับผมนะให้ตัน 100 นะครับตัวนี้นะก็ก่อนที่จะไปอัพค่าพลังข้างในนะผมพูดเสมอนะว่าต้องไปอัพเวลให้ตันก่อนนะครับถ้าเกิดอัพเวลตันเมสซี่แล้วจะได้ point มาทั้งหมด 40 point นะโอ้โหถือว่าได้ point เยอะมากนะครับนะ มีให้เราจุกๆเลยนะเอาไปอัพค่าพลังข้างในนะครับ นี่นะครับโอ้โหนี่อ่ะผมจะลองกดแบบ auto ดูก่อนนะเอาแบบทางที่ตัวเกมแนะนำให้นะครับนี่ดูนะใครเห็นเนี่ยก็ว่าโหดนะค่าพลัง 90 นะครับแล้วก็ตัวสีเขียวเนี่ยเพียบเลยนะของเมสซี่นะครับ เนี่ยถ้าเกิดเอาแบบที่ตัวเกมให้นะมันก็จะกระจายนะครับแล้วก็ค่าพลังโดยรวมจะตันอยู่ที่ 96 พอเอาเข้าทีมที่มีค่าทีม 90 บวกเนี่ยก็จะอยู่ที่99 นะครับก็จะ boost ไปอีก 3 นะจะตันอยู่ที่ 99 แต่ตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วนะครับสามารถตันไปได้มากกว่านี้นะครับโอเคผมก็จะสอนอัพนะสำหรับเมสซี่นะครับตัวแรกเลยที่ต้องอัพนะครับเราจะมาอัพกันเองนะครับเรื่องของการจบสกอร์นะครับเมสซี่ตัวนี้นะต้องอัพไปอยู่ที่ 4 นะครับ อัพตามผมเลยนะดูคลิปนี้อัพตามไปเลยนะครับถัดมานะครับเรื่องของการจ่ายบอลเมสซี่เนี่ยก็จ่ายบอลเก่งอยู่แล้วนะครับปุ๊บก็ต้องอัพไปสัก 4 นะต้องอัพนะไอเรื่องของการจ่ายบอลก็ต้องอัพให้เมสซี่นะครับ ไม่จำเป็นต้องอัพเยอะมากนะเขาไม่ได้จำเป็นต้องจ่ายแบบเดอะบอยอะไรขนาดนั้นนะครับถ้าอย่างพวกเดอะบอยต้องอัพเยอะนะถัดมาของเมสซี่เรื่องที่เขาต้องใช้ค่าพลังเยอะเลยคือการเลี้ยงบอลครองบอลนะครับเลี้ยงบอลครองบอลเนี่ย อันนี้เนี่ยต้องจัดหนักนะครับต้องไป อัพไปอยู่ที่ 8 นะครับชึบนะครับ ถัดมาของเมสซี่เนี่ยก็คือเรื่องของการทำเกมรุกนะ balance นะครับก็อย่างที่เรื่องคล้ายๆอันเก่านะการครองบอลนะ balance นะ speed ต้นอะไรเงี้ยเมสซี่เนี่ยต้องอัพเยอะนะครับตรงนี้ต้องอัพไปที่ 8 นะครับ ต้องอัพตามนี้เท่านั้นนะถ้าเกิดไม่อัพตามนี้เนี่ยจะไม่ตันอยู่ที่ 100 นะครับ เรื่องถัดมาของเมสซี่ที่ต้องอัพนะก็คือเรื่องของ kicking power speed stamina นะครับอันนี้เนี่ยต้องอัพไปที่6เลยนะครับก็ใช้เยอะเหมือนกันนะก็คือหมดเลยนะที่เหลือนะครับ เรียบร้อยนะใช้ point 40 point ทั้งหมดนะครับตอนนี้ overall เมสซี่จะตันอยู่ที่ 97 ดูค่าพลังข้างในนะครับ90 นะครับ 94 93 93 นะครับแล้วตัวสีเขียวเนี่ยเพียบเลยนะครับเห็นไหม ดูนะครับ speed เนี่ยก็ไม่เท่าไหร่นะเมสซี่ไม่ได้ speed เยอะนะครับ balance อยู่ที่ 90 ไหนลองดูการจ่ายบอลของเมสซี่หน่อยสิ อยู่ที่ 85 เปิดบอล 84 นะครับก็โอเคนะใครที่อยากจะให้ตัน 100 ต้องอัพตามนี้เท่านั้นนะครับส่วนใครที่ไม่ชอบแบบนี้นะไม่ชอบแบบนี้ก็ไปอัพตามที่ตัวเองต้องการได้เลยนะครับอัพความคุ้นกับโค้ชอะไรเงี้ยได้หมดนะครับเมสซี่ก็ปรับเปลี่ยนได้เยอะนะเพราะ point เขาเยอะนะครับแต่ผมจะเอาตัน 100 นะ โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราเอาเมสซี่ตัน 100 ตัวนี้ไปเข้าทีมกัน สำหรับเมสซี่ตัวนี้ตัน 100 นะครับเนี่ยฮะดูครับปุ๊บเอาเข้าแทนที่โมซาร่าแล้วกันโอ้ค่าทีมตกนะครับอาจจะไม่ตัน 100โอ้เมสเอ็มบัปเป้เลยร่วงนะเพราะว่าเมสซี่นะครับดูครับเนี่ยเห็นไหม ค่าความคุ้นกับโค้ชเขามันแค่ 52 เองนะถือว่าน้อยมากนะครับ น้อยนะเห็นไหม น้อยมากเลยนะครับ เอ็มบัปเป้ยัง 70 กว่านะเมสซี่มันแค่ 52 นะครับก็แล้วแต่คนนะแต่เมสซี่จะปรับได้เยอะนะครับเนี่ยฮะเอาไปเล่นเป็น AMF ได้นะดูนะ AMF เมสซี่เนี่ยก็ยืนอยู่ที่ 100 นะครับปีกขวาก็ 100 นะครับหรือจะเล่นเป็นหน้าต่ำนะครับหน้าต่ำเมสซี่ก็ 100 นะครับบอกเลยว่าตัวนี้โหดจัดนะครับเมสซี่นะฮะโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับส่วนคลิปหน้าผมจะเอาอะไรดีๆมาฝากก็รอดูกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงตรงนี้ด้วยสวัสดีครับโอ้โหเมสซี่ก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย